สวัสดีครับ
อ๋อไอ้หนุ่มรูปหล่อจาก อดีตวัดแจ้งเนาะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้อยู่ไหนครับ
อยู่กับคุณย่าครับ
ที่ไหน
ทางไปตรงเนี้ยครับบ้านตรงนี้
อ๋ออ๋ออันนั้นเขาเรียกหมู่บ้านอะไรเนาะ
ตรงเนี้ยครับ
หมู่บ้านตรงนี้เอาไม่เป็นไร จบ นะครับเด้ทุ แต่ก่อน ยังเด็กอยู่เนาะมาทุกวันนี้ก็โตแล้วไม่ได้เจอกันนานเอาเราลองเอาแมสออกนิดหนึ่งคงไม่ได้ติดเอาออกเลยคงไม่ได้ติดโควิดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ ไม่ครับ
โอ้โหเอาแมสออกเลยสิพูดจะได้ชัดๆ
ครับ
โอ้โหก็ยังหล่อเหมือนเดิม <laughs> เอาละครับเดี๋ยวให้ ผู้รับชมจะได้รู้ก่อนนะครับว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อแม็กครับ
ชื่ออะไรนะ
แม็กครับ
อ๋อน้องแม็กนะครับนามสกุล
อะไรชื่อเล่น
ไม่อ๋ออันนี้ชื่อเล่นแม็กใช่ไหมแล้วชื่อจริงล่ะ
พัทราวุฒิครับ
ภัทราวุฒินามสกุล
บุญศิลป์ครับ
ฮะ
บุญศิลป์
บุญศิลป์โอ้โห
ครับ
ชื่อเพราะนามสกุลเพราะ วันนี้มาที่ร้าน เห็นจูงรถมาใช่ไหม
ใช่ช่างครับ
<laughs> จูงมาอย่างไกลนะเนี่ย
ใช่ครับ
กี่กิโลนะประมาณ 3 โลเฮ้ยดูว่าเหงื่อโชกเลยเนาะ
3 โลครับช่าง เหนื่อยเลย
ไม่เป็นไร แล้วรถเรามันเป็นยังไงครับ
มันตอนแรกก็ขี่บทมาแล้วมันก็กระชากครับ
มันกระชากกระชากเอาเลย
ครับแล้วมันก็เครื่องมันก็ดับครับ
แล้วก็ดับเลยอ๋อรถจอดนานหรือเปล่า
ครับ นานครับช่าง
รถเรายี่ห้ออะไรครับ
ซูซูกิสแมัช
อะไรนะ
ซูซูกิสแมัช
อ๋อเดี๋ยวนะถ้าขี่สเมัทเดี๋ยวถามช่างจอนก่อน จอนมีสโลแกนช่างจอนครับ คนขับสเมัทเป็นยังไงครับ
ขับสแมัชเท่เสมอครับ
นาน ดีใจไหมครับ ฮะ
ชอบครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
สโลแกนอะไรนะเมื่อกี้
คนขับสแมัชอะไรนะ
ขับสแมัชเท่เสมอ
เท่เสมอ
ครับเท่เสมอครับ
สโลแกนนี่ชอบไหม
ชอบครับเท่
โอเค เท่ไหม
เท่
นะครับรถคันนี้นะครับ สแมัทรีโวนะครับ ไม่ใช่โตโยต้าวีโรรีโวนะครับสแมัทรีโว
คือพี่โว้ค่ะ
ก็เจ้าตัวนะครับ มัวแต่ไปทำงานเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้ขับมานะครับเป็นเวลานานแล้วแหละ ทำให้ยางนอกยางใน หมดสภาพนะครับ แล้วก็ เร่งไม่ขึ้นด้วยนะครับเร่งแล้ววูบวูบ
ใช่เร่งไม่ขึ้น
ก็ต้องดูแลให้นะครับวันนี้ วันนี้ยางของเราครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเรามียางเดิมๆ นะครับนี่นะครับลายสวยๆนะครับราคาไม่แพงนะครับร้านท.มอเตอร์ของเรา หากท่านลูกค้าสนใจนะครับก็แวะเวียนมา
ใช่
ไม่จำเป็นต้องยางซิ่งยางเดิมเรามีทุกเบอร์นะครับ ยางเล็กยางเบอร์ใหญ่ทุกเบอร์นะครับรถทุกรุ่นเรามีจำหน่ายในราคา มิตรภาพนะครับ เข้ามาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ยังมียี่ห้ออีโก้ไทยนะครับ อีโก้ไทยเป็นยางที่ Honda ผลิต มาเพื่อ เป็นยางราคา ให้รับได้นะครับอีโก้ไทย แต่มีความทนทาน อ่ะ ยางสวยๆจัดไปในสเมธ เจ้าแล้วจะสวยแค่ไหน โปรดคอยติดตามพร้อมกับ ขับสเมธแล้วเท่เสมอเจ้าเอ้ยเย่เย่เอาไหมเอาทำไมแน่ๆอ่ะโอเค ฮะหันมานี่หน่อยสิ คนขับสเมธอะไรนะ
เท่เสมอ
จริงไหมเนี่ย
จริง
โอเคจริงจริง นะครับวันนี้ เจ้าของนะครับ บอกว่าให้เปลี่ยนโซ่สเตอร์ไปเลยนะครับสเตอร์นะครับวันนี้เราเป็นของตะวันนะครับ
ตะวัน
รับประกันนะครับเกิน 20,000 กิโลแน่นอนครับเกินนะครับไม่ใช่ 20,000 เกิน ทนทานมากนะครับ ในราคาจับต้องได้เลยสบายกระเป๋านะครับตะวัน
จริงนะจริงนะ
จริง ถ้ากระเป๋าเองหนักเองเอาออกเบาเลยสบายกระเป๋าเลย
สบายกระเป๋าแทนเลย
เพราะว่าเงินออกหมดเลยสบายกระเป๋ามันเบา
เออมันเบา
นะครับโซ่สเตอร์ตะวันของเรานะครับ อย่าว่าแต่ยี่ห้ออะไรเลยนะครับมาเทียบกันได้นะครับ สำหรับผ่านสำหรับ รถสำหรับบรรทุกของเก่าหนักๆนะครับก็ลองมาแล้วเขาก็
ได้
ยังติดใจประทับใจนะครับ ไม่แพงแต่ก็ทนครับผม
ทน
ทนจริงๆหากลูกค้าสนใจก็
ทนจริงๆ
แวะเวียนมาได้นะครับ
ใช่ครับผม
นี่นะครับ ตะวัน
เท่เสมอ
เกิน 20,000 กิโลครับ
เกิน 20,000 กิโล
ดู ไม่มีโดดนะครับพวกนี้ตะวัน ถ้ายี่ห้ออื่นเวลาหมุนอย่างนี้โซ่จะโดด แต่ตะวันนะครับโอ้เรียบนิ่ม ขับสบายครับ
ขับสบายนิ่ม
เป็นไงเท่ไหมติดโซ่สเตอร์
เยี่ยมนะครับ
หรือเจ้าของเท่
รอ
<laughs> ในที่สุดสเมธก็ใกล้ความจริงนะครับ ส่วนเจ้าของก็เฝ้าแบบไม่ไปไหนเลย หรือไม่เชื่อใจช่างวะเนี่ยเดี๋ยวดูทำ
เชื่อใจช่าง
เชื่อไหม
เชื่อใจช่าง
เดี๋ยวถามจริงรอขนาดนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนแล้วครับ
มียัง
มีแล้วครับแฟน
นี่
ครับ
สวยไหม
ใช่
สวยไหม
พอได้พอได้ช่าง
พอได้ยังไง
สวยอยู่
แล้ว
น่ารัก
ไหนขอดูหน่อยสิ ขอดูแฟนหน่อยคนไหนวะ
นี่
อะไรไม่ชัดวันนี้นะขยายให้มันชัดๆหน่อยเปิดแสงหน่อย นะครับคอยดูนะครับแฟนเจ้าหนุ่มจะหน้าตาเป็นยังไงโอ้ไม่เห็นหน้า โอ้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
40
อ๋อแฟน
ชอบรุ่นแม่
แล้วถามก่อนเองอายุเท่าไหร่
30เอง
เองอายุเท่าไหร่ รักต่างวัยนิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสใช่ไหม
ใช่
เองไปเจอกันที่ไหน
ก็คุยกันเฟซแหละ
แล้วนี่ได้เคยเจอหน้ากันจริงหรือยัง
ไปแล้วไปทางไปหาเขาแล้ว
อยู่บ้านไหนครับ
อ๋อเป็นสาวขอนแก่น
อ๋อยังบ่เคยมีแฟน <laughs> เฮ้ย เทสครับว่าเป็นยังไง
เฮ้ย อืม
นะครับส่วนรถคันนี้นะครับที่เสียไม่ได้เสียเพราะขับครับเสียเพราะจอด
เสียพระเจ้า
กี่ปีนะ
2 ปีมั้งค่ะ
จอด2 ปีลอง เสร็จแล้วเจ้าของลองขับหน่อยสิ
จะทางไหนอ่ะ
อะไรขับไปดิ
ฮะ
ลองว่าเหมือนที่ตอนเอามาไหม ดูรถเขาด้วย ไม่
มันดับอ่ะช่ะ
เดี๋ยวก่อนตัดเลย
แรงแล้วแรง